ไปเรียกวัยรุ่นชายมาทำงานเอ็นในห้องพักโรงแรมฮะก็คงจะเหมือนว่าเรียกมา
อืม
entertain นี่แหละ
อืม
สุดท้ายไอ้เด็กกลุ่มนั้นที่เรียกมาเนี่ยมันไปชวนเพื่อนมานะครับแล้วโอ้โหมาทำร้ายร่างกายมาชิงทรัพย์เขาอีกครับ
ค่ะ
นี่เหตุการณ์นี้ครับคุณผู้ชมครับดูสิฮะกล้องวงจรปิดจับภาพ หนุ่มเกย์คนนี้ครับคล้ายๆกับกำลังวิ่งหนีตายออกมาจากห้องพักโรงแรม รองเท้าก็ยังไม่ทันได้ใส่อ่ะ ข้าวของอื่นๆก็หยิบมาไม่ทันครับวิ่งล้มลุกคลุกคลาน แล้วในภาพจะเห็นชายวัยรุ่นอีก4คนวิ่งไล่อยู่ ก่อนจะแยกหนีไปอีกทางหนึ่งครับ เห็นไหมฮะจังหวะนี้โอ้โหดู นี่คือประมาณ6 โมงเย็นของวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ แถวแถวโรงแรมแห่งหนึ่ง อยู่ในอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ครับ หลังเกิดเหตุครับหนุ่มเกย์คนนี้ครับอายุ31ไปแจ้งความที่สภ.ดอยสะเก็ด ยอมรับบอกว่าเขาเนี่ย
แล้วเมื่อวานที่ว่าเขาเข้ามานี่คือ
ได้โทรติดต่อชายวัยรุ่นทาง Facebook เพื่อมา entertain ครับนัดกันที่โรงแรมนี้เนี่ยแหละแต่ยังไม่ได้ทำอะไรกันนะเหมือนกับว่า
สอบกันหรือยังอะ คือไอเด็กห้าคนเนี้ยก็
ตัวน้องเองก็ขอเข้าห้องน้ำก่อนพอออกมา เจอวัยรุ่นพาเพื่อนมาด้วยเอ้า เรียกมา มันเพิ่มมาจากไหนเนี่ยน้องก็งงครับ และปรากฏว่ามี2คนใส่สนับมือมาด้วยขู่ว่าจะยิงน้องหลังจากนั้นก็เริ่มรุมต่อยครับบังคับให้ น้องโอนเงินเข้าบัญชี wallet ของคนร้าย ก่อนจะขโมยข้าวของมีค่าไปด้วยครับมีทั้งโทรศัพท์มือถือ1เครื่องราคาประมาณ 20,000 กว่าบาท และก็นาฬิกาสมาร์ทวอทช์อีก1เรือนราคาประมาณ 1,000 กว่าบาทฮะ ล่าสุดนะครับ ตำรวจสภ.ดอยสะเก็ดนำตัวเยาวชน 7-8 คนมาสอบสวนขยายผลนะครับจนรู้ว่าผู้ก่อเหตุเอาจริงๆนะครับมีทั้งหมด4คนยังเป็นเยาวชนอยู่เลย
ค่ะ
ทั้งหมดอายุประมาณ14ได้ครับ โดยมีไอ้เจ้าธันวาเป็นหัวหน้าแก๊งแล้วก็เป็นคนวางแผน เข้าไปทักตีสนิทกับน้องผู้เสียหายคนนี้ครับ พอตัวหนุ่มเกย์คนนี้ไปเปิดห้องก็เลยโทรตามพรรคพวกให้ไปรุมทำร้ายน้อง
14 ปีผมรู้แล้วเดี๋ยว
นักข่าวมีการพูดคุยกับเยาวชนที่ตำรวจเชิญตัวมาสอบปากคำตอนแรกครับ
โคตรเก่ง
คนที่เป็นเจ้าของบัญชีวอลเล็ตนะฮะนี่ใส่เสื้อช็อปนะ
อ่า
ยืนยันบอกว่า
แล้วเขาเคยทำลักษณะก่อเหตุแบบนี้มาหลายครั้งไหม
ปัจจุบันเขาไม่ได้ใช้บัญชีนี้แล้วแต่จู่ๆมีเงินเข้า 5,800 บาท
คดีอะไรฮะ
ก็ไม่รู้ใครโอนมาเหมือนกัน ส่วนเยาวชนอีกคนนึงครับนี่คนนี้ครับใส่เสื้อสีดำตัวหนังสือสีแดงนะฮะเนี่ย
คดีอย่างครับ ชิงทรัพย์ อ๋อคดีเก่ายังไม่จบ
บอกว่าธันวาเนี่ยเป็นหัวหน้าแก๊งเคยถูกจับคดีชิงทรัพย์ที่โรงแรมม่านรูดในลักษณะเดียวกัน
มาก่อคดีใหม่อีก โคตรเก่ง
นี่เรื่องยังอยู่ที่ศาลเยาวชนอยู่เลยนะ
แล้วเขาเคยทำลักษณะก่อเหตุแบบนี้มาหลายครั้งไหม
โอ้โห เรื่องยังพิจารณากันไม่จบฮะ
คดีอะไรฮะ
มา ทำเรื่องอีกแล้ว เพื่อนๆที่ลูกถูกเรียกมาสอบวันนี้ครับเขาบอกว่าบางคนแค่ไปส่งเฉยๆไม่ได้ร่วมก่อเหตุนะแต่ที่ไปเพราะว่าโดนไอ้เจ้าธันวาที่เป็นหัวหน้าแก๊งข่มขู่เขาก็อยากจะขอความเป็นธรรมด้วยครับไปฟังเสียงนิดนึงครับ
อยู่ดีเงินก็เข้าในบัญชีครับ
เท่าไหร่นะ
5,800
อืมแล้ว
โดยที่ผมไม่รู้เลย
อืม
แล้วผมไม่ได้ใช้ wallet ด้วยเขาโอนมาเข้า
อืม
wallet
แล้วรู้จักไอ้กลุ่มไหมกลุ่มนั้นไหมในห้องอ่ะ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้จักสักคนเลยที่โดนจับเนี่ยเขานี่ทำตัวไงนะนิสัยอวดเก่ง
ครับ ปากเก่ง ซ่า อยากโดนจังเลย
อ่า
ในส่วนผู้เสียหายครับเมื่อวานนี้ตำรวจได้เชิญตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ส่งตัวไปตรวจร่างกายกำลังรอผลตรวจร่างกายมาประกอบสำนวนคดีครับ หลังให้ปากคำเสร็จปุ๊บนะครับผู้เสียหายก็หลบนักข่าวไปเลยออกไปด้านหลังโรงพักแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลยครับก็คงจะไม่อยากให้สัมภาษณ์อะไรเพิ่มเติมเนี่ยแหละครับ ส่วนเยาวชนที่ก่อเหตุทั้ง4คนศาลจังหวัดเชียงใหม่ก็ออกหมายจับแล้วนะครับฐานร่วมกันปล้นทรัพย์โดยใช้กำลังประทุษร้ายนะเดี๋ยวจะต้องมีการเรียกตัวมาสอบปากคำร่วมกับเจ้าที่สหวิชาชีพด้วยนะครับ โอ้โหนี่คือจากเดิมที่จะเรียกมา
อืม ค่ะ
entertain นะฮะ
อืม
สุดท้ายไปตามพรรคพวกมาทีนี้มาทำร้ายแล้วก็มาปล้นทรัพย์ด้วยนะ
ค่ะเป็นเรื่องใหญ่โตเลยนะเออ